สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดีๆ อันเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนแก่คุณผู้ฟังทุกๆท่านที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ วันนี้นะฮะก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนของการแจ้งเกิด การทำสูติบัตรให้ลูก ทำได้ที่ไหนใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็จะได้ มี คำแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับการที่เด็กคนหนึ่งเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดี แม้ว่าการเลี้ยงดูเด็กจะเป็นงานยากลำบาก แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ยุ่งยากและก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน นั่นก็คือการดำเนินการแจ้งเกิดทำสูติบัตรสำหรับเด็ก ที่ต้องไปติดต่อหน่วยราชการนะครับ หากคุณผู้ฟังไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากเสียสิทธิ์ที่พึงมี ก็อย่างเช่นจำพวกเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคม หรือว่าสิทธิประโยชน์เงินคลอดบุตรประกันสังคม แล้วก็ เงินอุดหนุนบุตรนะครับสำหรับผู้ที่ ไม่ได้มีสวัสดิการใดๆจากรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะฮะ ก็ควรที่จะศึกษาถึงขั้นตอนการดำเนินการ รวมถึงเอกสารที่ต้องใช้แล้วก็เงื่อนไขต่างๆมากมาย เพื่อที่จะไม่ต้องไปทำธุระให้เสียเวลาเสียเที่ยว แล้วก็จะได้ไม่ต้องลางานในครั้งต่อไป ซึ่ง ทุกอย่างนะฮะที่เรากล่าวมานั้นเนี่ยเราจะบอกคุณผู้ฟังทั้งหมดในบทความที่ผมจะได้เล่าให้คุณผู้ฟัง แล้วก็ได้ให้ความรู้ให้สาระกับคุณผู้ฟังว่ามีอะไรที่ต้องรู้บ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ ครับเรื่องแรกก็คือการแจ้งเกิดเด็กเนี่ยไปทำได้ที่ไหน แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะทางโรงพยาบาลทางสถานีอนามัยหรือว่าสถานพยาบาลจะมีการดำเนินการเรื่องแจ้งเกิดเด็กให้ในกรณีที่เด็กเกิดในโรงพยาบาลสถานีอนามัย หรือสถานพยาบาลนั้นๆแต่ในบางครั้งเนี่ยคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะไม่ได้คลอดที่สถานพยาบาล การดำเนินการเรื่องเองนะฮะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยคุณผู้ฟังสามารถแจ้งเกิดได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่เด็กเกิดหรือ หากเป็นต่างจังหวัดเนี่ย ก็ต้องไปแจ้งเกิดที่เทศบาล ที่อำเภอในพื้นที่ที่เด็กเกิดเช่นกันนะฮะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ กรณีเนี่ยมันจะเป็นยกเว้นนะฮะ กรณีที่เด็กเกิดช้า นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าหากนะครับไม่ได้ดำเนินการแจ้งเกิดภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเกิด อันนี้ก็จะมี ค่าปรับนะครับ ซึ่งเป็นค่าปรับที่ทาง หน่วยงานเนี่ยได้ ตามระเบียบนะฮะตามระเบียบก็คือจะปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทอันนี้ตามระเบียบนะครับ อ่าแล้วก็นะครับสำหรับใครเป็นผู้แจ้งเกิดเด็กได้บ้างนะฮะก็จะมีบิดามารดา เจ้าของบ้าน นะครับที่เด็กนั้นเกิดหรือที่ต้องการย้าย ชื่อเข้าทะเบียนบ้านนั่นเองหรือใครก็ได้นะฮะที่รับสิทธิ์ มอบหมายนะครับจากบิดามารดาหรือจากผู้มีส่วนได้เสียของเด็กที่เกิดนะครับ ก็เอกสารที่ใช้นะครับสำหรับการแจ้งเกิดก็จะมีหนึ่งนะฮะบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อและแม่เด็ก สอง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มาแจ้งเกิดหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจดำเนินการแทน สาม หนังสือรับรองการเกิดหรือว่าทลหนึ่งทับหนึ่งที่ออกโดยสถานพยาบาลนะครับที่เด็กนั้นเกิดนะครับ สี่ สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านที่ต้องการย้ายชื่อเด็กเข้ามานะฮะ สำหรับขั้นตอนนะครับในการแจ้งเกิดเด็กนั้นหนึ่งนะฮะก็ไปยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่นายทะเบียนท้องที่ที่เด็กเกิดไม่ว่าจะเป็นสำนักทะเบียนท้องถิ่นหรือสำนักทะเบียนเทศบาลนั่นเองหรือว่าสำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนสำนักงานเขตนะครับสองนายทะเบียนเนี่ยนะครับก็จะทำการตรวจสอบเอกสารแล้วก็ความถูกต้องของหลักฐานต่างๆ สาม จากนั้นนายทะเบียนจะทำการลงข้อมูลในสูติบัตรแล้วก็จะเพิ่มชื่อเด็ก ไปในทะเบียนบ้านรวมถึงในสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านของบ้านนั้นด้วยนะครับ สี่ ทำการมอบสูติบัตรตอนที่หนึ่งแล้วก็มอบสำเนาทะเบียนบ้านคืนแก่ผู้ที่มาแจ้ง นะฮะอันนี้ก็คือขั้นตอนการเกิดนะครับการแจ้งเกิดปกตินะครับส่วนหากว่าการแจ้งเกิดช้าเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ในกรณีที่คุณมาแจ้งเกิดนะครับเกินระยะเวลาที่กำหนดนั่นก็คือเกินสิบห้าวัน นะฮะอันนี้จะต้องมีค่าปรับอย่างที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับจะต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะฮะสำหรับการแจ้งเกิดล่าช้าเอกสารที่จะต้องใช้ในกรณีที่แจ้งเกิดเกินกำหนดนะครับให้ใช้เอกสารเช่นเดียวกับเอกสารที่ใช้แจ้งเกิดทั่วไปตามที่ผมได้กล่าวไว้นะฮะตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่ผ่านมานะครับ สอง อันนี้จะมีกรณีพิเศษที่จะต้องนำเข้ามาด้วยนั่นก็คือต้องนำพยานบุคคล ที่รับรองมาด้วยนะฮะอาจจะเป็นผู้ทำคลอดผู้เห็น เหตุการณ์นะครับผู้เห็นการคลอดนะครับซึ่งจะต้องมีฐานะที่มั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้นะครับแล้วก็พยานต้องมีภูมิลำเนาตามที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ไม่น้อยกว่าห้าปี นะฮะอันนี้คือข้อกำหนดนะครับสำหรับการแจ้งเกิดล่าช้าโดยจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับมายื่นต่อนายทะเบียนหรือจะต้องเป็นข้าราชการสัญญาบัตรอย่างน้อยเนี่ยสองคน นะฮะ หากเด็กมีอายุเกินเจ็ดปีจำเป็นต้องใช้ภาพถ่ายของเด็กหนึ่งรูปแต่กรณีแจ้งเกิดช้าเนี่ย ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับนั่นก็คือกรณีเกิดแจ้งเกิดช้าอย่างเช่น มีเหตุจำเป็นเด็กคลอดในรถหรือเด็กไปคลอดสถานที่อื่นเด็กคลอดนอกบ้านอย่างเงี้ยอันนี้กฎหมายก็เปิดช่องให้นะครับคุณจะต้องมาแจ้งเกิดนะครับ ปกติแล้ว สิบห้า วันนะฮะแต่กรณีนี้กฎหมายเปิดช่องให้ไม่เกิน สามสิบ วันจะต้องรีบมาแจ้งเกิด นะครับอันนี้ก็คือการแจ้งเกิดล่าช้า นะฮะ กรณีนี้นะครับการแจ้งเกิดล่าช้าเนี่ยเมื่อสอบสวนพยานนะครับมีเอกสารอะไรครบเรียบร้อยทางนายทะเบียนก็จะสอบสวนพยานนะครับที่เห็นเหตุการณ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าพนักงานเนี่ยที่ดำเนินการเรื่องทำเรื่องเนี่ยก็จะส่งเรื่องไปยังนายทะเบียนนะครับเพื่อรอการอนุมัตินะครับออกสูติบัตรให้ตามลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากอีกนิดนึงเพราะนั้นนะครับก็ ไม่ควรที่จะเกิน สิบห้า วันตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เรื่องต่อมานะครับกรณีที่เด็กไม่ได้เกิดในโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะกรณีที่คุณผู้ฟังเนี่ยไม่ได้คลอดนะฮะที่โรงพยาบาลนอกจากเอกสารที่ต้องใช้ในข้อ หนึ่งถึงสี่ แล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้ใบนัดหมอบัตรโรงพยาบาลที่ฝากครรภ์แล้วก็สมุดฝากครรภ์เพราะว่าเราไม่ได้คลอดที่สถานพยาบาลจึงทำให้ไม่มีทรหนึ่งทับหนึ่งมาแจ้งเกิดนะครับที่สำนักทะเบียนอันนี้นะฮะรายละเอียดปลีกย่อยมันก็จะลึกเข้าไปอีกนะครับ สองอ่าเราก็จะมาดูกรณีอีกกรณีนึงก็คือ การแจ้งเกิดเด็กลูกครึ่งอ่าแน่นอนล่ะนะว่าในกรณีที่เด็กเป็นลูกครึ่งนั้นเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขที่ เพิ่มเข้ามาเล็กน้อยซึ่งจะแบ่งเป็นนะฮะกรณีที่เด็กเกิดในประเทศไทย จะต้องใช้เอกสารนะครับตามข้อ หนึ่งถึงสี่ เช่นกันตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับเด็กจะได้สัญชาติไทยก็ต่อเมื่อ พ่อหรือแม่ต้องมีสัญชาติไทย และก็จะต้องจดทะเบียนสมรสกันแต่สามารถแยกย่อยได้สองกรณีเช่นกัน หากแม่มีสัญชาติไทยจะจด หรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ได้เด็กก็จะได้สัญชาติไทยเช่นกันนะครับแล้วก็กรณีที่สองเนี่ย หากพ่อมีสัญชาติไทย จะต้องจดทะเบียนสมรสนะฮะจะต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะเด็กถึงจะได้สัญชาติไทยพ่อมีสัญชาติไทยแม่ชาวต่างชาติอย่างเงี้ยถ้ากรณีที่จะเอาเอาอ่าสัญชาติไทยตามพ่อ พ่อผู้มีสัญชาติไทยจะต้องไปจดทะเบียนสมรสนะฮะถึงแม้จะได้ ถึงจะได้สัญชาติไทย นะครับอันนี้กรณีมันก็จะแยกย่อย นะครับอีกนะฮะมันก็จะลึกเข้าไปอีกเหมือนกันนะครับกรณีต่อมานะฮะกรณีที่เด็กเกิดต่างประเทศ แต่ต้องการเข้าทะเบียนบ้านในไทย นะครับอาจะต้องทำยังไง เด็กจะต้องแจ้งเกิดแล้วก็ได้รับสูติบัตรจากสถานกงสุลมาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยให้ใช้เอกสารตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่และใช้เอกสารสูติบัตรที่ออกโดยสถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุล แล้วก็ต้องมีหนังสือเดินทางที่ใช้ในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาสาระในการแจ้งเกิด เพราะนั้นนะครับ ฟังไว้ไม่เสียหายนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังในการที่จะมาติดต่อราชการติดต่อการแจ้งเกิดให้กับบุตรหรือบุตรหลานหรือญาติมิตรของท่านนะครับ เราก็จะได้มีความรู้นะครับ ก่อนที่จะมาติดต่อราชการ เอ๊ะ ต้องเตรียมเอกสารยังไงต่อไปก็ไม่ยุ่งยากละ ก็จะเข้าใจถึงขั้นตอนในการแจ้งเกิดนะครับ ให้กับบุตรของเราแล้วนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง มีเอกสารอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะได้เป็นข้อมูลเป็นความรู้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวกับผมเองนะครับ ก็ขอนะครับ เสนอเรื่องราวดีๆนะครับ กับเรื่องของการแจ้งเกิดไว้แต่เพียงเท่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทความนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนแก่คุณผู้ฟังไม่ใช่น้อย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ